สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องจ่าพาซนนะครับนะวันนี้นะครับจ่าพาซนนะครับจะมาแนะนำนะเมนู ที่เขาเรียกอะไรเวลาเราอยู่บ้านในวันพักผ่อนของครอบครัวนะครับนะเป็นเมนูง่ายๆนะครับ แต่พอทำทีไรแล้วมีคนกินนะครับทุกทีนะครับก็จะหนีไม่พ้นนะครับหนีเป็นไปไม่ได้ก็คือว่า ซี่โครงนะครับนะ BBQ นะครับก็คือซี่โครงบาร์บีคิวเรานี่เองนะครับนะ เราก็จะเลือกซี่โครงนะครับเป็นส่วนนี้นะครับนะ เขาเรียกว่า baby back นะครับจะเป็นสะโพกตัวนี้นะเป็นของหมูนะวันนี้ซี่โครงบาร์บีคิวหมูนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเราก็จะตัดแต่งเนื้อก่อนนะครับนะตัวนี้นะครับ เยื่อบางๆเนี่ยนะครับที่มันจะเหนียวนะครับนะ ตัวนี้นะครับ ฝรั่งเรียก main bone นะครับเบเมนนะครับ เราก็ทำการลอกนะครับเยื่อตัวนี้ นะ เพื่อ ทำให้ ซี่โครงของเราเนี่ยมีความ นุ่มมากขึ้นนะครับ ลอกออกไปนะครับตัวนี้นะครับมันจะทำให้มันเหนียวนะครับ ลอกแล้วเราก็ตัดแต่ง นะครับ ตัดแต่งซี่โครงของเรา เอามันออกไปให้ มากที่สุดนะครับป้องกันเหนียวนะครับความเหนียว จะติดฟันนะครับเพื่อนๆนะ พอพูดถึง ซี่โครง บาร์บีคิวของเราเนี่ยครับง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องนึกอะไรมากนะครับ ซี่โครงบาร์บีคิว ซี่โครงบาร์บีคิวนะครับ อย่างแรกเลยขาดไม่ได้นะครับ ซอสมะเขือเทศนะครับซอสมะเขือเทศนะครับ เพราะถ้าขาดซอสมะเขือเทศจะกลายเป็นซี่โครงย่างนะครับธรรมดานี่เองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับนะเราจะทำซี่โครงบาร์บีคิวแบบสูตรซอสเข้มข้นนะครับเดี๋ยวเรา มาตัดแต่งเนื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ดู มันมีความสวยงามโอเคและ อันไหนที่เหนียวเป็นพังผืด เราก็ตัดแต่งออกไปนะครับไม่เอา นะครับจะทำให้ของเราเนี่ยสังเกตนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัว ซี่โครงเนี่ยจะมีกระดูกอ่อนนะครับแทรก นะครับ แล้วก็ตัวข้อกระดูกจะเล็กเราถึงต้องเลือก baby back นะครับ ช่วงนี้นะครับนะ เรามาทำการหมักเนื้อนะครับง่ายๆเลยนะครับ ประเทศไทยนะครับ ก็ใช้เกลือนะครับ ใช้เกลือง่ายๆเลยนะครับ โรยไปนะครับไม่ต้องมากนะครับ พอประมาณนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ นะ ต่อมานะครับพริกไทยนะครับนะพริกไทยตัวนี้เป็นพริกไทยเม็ดนะครับเราจะบดมือนะโดยใช้ของแข็งนะครับกดลงไปนะครับเพื่อไม่ต้องการให้มันละเอียดมากนะครับ เป็นแนวแบบเป็นงานเหมือนงาน handmade นะครับ พริกไทยเนี่ยคือเราไม่ได้ต้องการความเผ็ดร้อนนะครับต้องการแค่เพื่อให้มันหอมนะครับ เพื่อแค่ให้มันหอมเท่านั้นเองนะครับ พริกไทยนะครับ นะ ต่อมานะครับนะเราทำการ หมัก ซอสนะครับหมักซอสนะครับซอสบาร์บีคิวของเรานะครับก็จะมี ซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสพริกนะครับนะ สองอันนี้นะครับ ใช้ในอัตราส่วนนะครับไม่ เท่าๆกันเลยนะครับก็คือ มะเขือเทศ3นะครับ พริก3นะครับ แล้วคนนะครับ คน นะครับแล้วก็พักไว้นะครับตอนนี้ เราจะมาทำการ ห่อนะครับห่อ ซี่โครงของเรานะครับ ใช้ฟอยล์ห่อนะครับ นี่ เรายกออก ซี่โครงของเราเข้าไป นะครับ เราก็ทำการ ทานะครับทา นี่ครับหยอดลงไปเลย นะครับ มือเราเนี่ยนะครับต้องใช้มือนะครับเวลาจะทำการหมักหมูหมักเนื้ออะไรนะต้องการให้เข้าถึง ต้องใช้มือนะครับมือเรานี่ครับ ล้างมือให้สะอาดละเลงไป ละเลงไปนะครับ อันนี้หนึ่งด้าน กลับมาอีกด้านหนึ่ง ครับ นะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราหมักแล้วใช่ไหมครับ หมักแล้วก็คือใส่ซอสบาร์บีคิวของเราเข้าไปแล้ว เราจะไปทำการนะครับ เอาเข้าไปอบนะครับเอาเข้าไปอบเพื่อให้ ซอสน้ำซอสของเราเนี่ยซึมเข้าเนื้อไปบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวน้ำซอสสูตรเข้มข้นนะครับ ราดไปอีกทีนะหลังจากที่ตัว ซี่โครงเนี่ยเริ่มมีความสุกขึ้นมานิดนึงนะครับนะสุกเริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวนะครับตอนนี้เรามาห่อ ฟอยล์นะครับนะครับเอาแค่นี้ครับ แล้วก็พับนะครับ แล้วก็พับนะครับ โอเคครับ
A few moments later.
นะครับน้ำซอสสูตรเข้มข้นนะครับเราเริ่มจากการ ผัดนะครับมันหมูนะครับกับ มะเขือเทศนะครับนะเพื่อให้เกิดความ หอมไม่ไหม้นะครับหอมไม่ไหม้งงไหมครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือหอมนะครับแต่ จะออกกลิ่นไม่ไหม้หน่อยนะครับ เครื่องปรุงของเรานะครับ เมื่อกี้นะครับที่ผสมกันนะครับ ก็มี ซอสมะเขือเทศซอสพริกนะครับเดี๋ยวเราจะเติมด้วยพริกป่นนะครับนะพริกป่นตามก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับนะ แล้วก็ต้นโรสแมรี่นะครับ ไปนะครับ นะซอส นะครับ นี่ นะครับ เคี่ยว ไฟอาจจะแรงหน่อยนะครับ ไฟแรงยกหลบครับ ง่ายๆนะครับ เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ เอาละ เคี่ยวไปครับ เคี่ยวน้ำซอสไป ตัวเนื้อมะเขือเทศนะครับแล้วก็ซอสนะครับผมเราจะใส่พริกป่นนะครับนะ พริกป่นของเขาเรียกอะไรพริกป่นตามก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพื่อเพิ่มความ เผ็ดนะครับเผ็ดซ่านะครับแทนปาปริก้า นะครับผม แทนปาปริก้านะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับนะเพราะเราเน้นเผ็ดหวานนะครับสำหรับความเป็นบาร์บีคิวนะครับ ใส่ ไปแล้วปุ๊บตอนนี้เราก็ทำการเคี่ยวนะครับเราเคี่ยวนะครับ เคี่ยวน้ำซอสของเราตัวนี้นะครับเพื่อไปทำอะไรเพื่อไปราดนะครับ ราดกับตัว ซี่โครงบาร์บีคิวของเรานะครับนะ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ และที่สุดท้ายนะอย่าลืมนะครับโรสแมรี่นะครับนะ ใส่โรสแมรี่นะฮะโรสแมรี่สดนะครับ เราก็เด็ด ใส่ไปนะครับ ตัวนี้นี่ สดนะครับจากฟาร์มจ่าออร์แกนิกนะครับผม โรสแมรี่ตัวนี้ นะครับตัวก้านไม่ต้องทิ้งครับเดี๋ยวเราไปอบในตัวเตาอบของเรานะครับเตาอบที่เรา ใส่ ตัวซี่โครงไปนะครับทำการเคี่ยวนะเราเคี่ยวไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวไฟอ่อนนะครับนะ
2 hours later.
นี่คือรูปร่างหน้าตานะครับ ของ ซี่โครงบาร์บีคิวของเรา สีสันเป็นไง น่ากินนะครับนะ แดงแป๊ด เดี๋ยวเราจะลองหั่นดูว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างครับ นะครับโอ้โหแหวกนะ ข้างใน คือฉ่ำมากนะครับมีความฉ่ำ นะครับข้างในโอ้โหอยากให้เพื่อนๆเห็นนะ ตัว กระดูกอ่อนนะครับ นี่ ฉ่ำมุ้งมิ้งมากเลยครับ ต้องลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นไง ตัดเป็นชิ้นเลย มือเลยแล้วกัน ใช้ได้ครับ สูตรนี้ ใครนำไปใช้นะ อร่อยแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ channel จ่าพาซนด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไป กินซี่โครงก่อนนะสำหรับดึกๆนะใครดึกๆนะต้มมาม่าเอาเด้อสู แล้วเจอกันใหม่จ้า